ร้านกาแฟหรือคาเฟ่เป็นร้านประกอบกิจการเกี่ยวกับกาแฟ ลักษณะร้านแบบคาเฟ่นั้นเป็นการผสมรูปแบบระหว่างภัตตาคารและบาร์เข้าด้วยกัน โดยทั่วไปจะเน้นไปที่เครื่องดื่มประเภทกาแฟ ชา หรือช็อกโกแลต อาจมีอาหารว่างเป็นซุป แซนด์วิช ขนมอบ ขนมหวาน ที่เสิร์ฟเคียงพร้อมกับเครื่องดื่มไว้บริการด้วย ซึ่งวันนี้พวกเราได้มาคาเฟ่ที่มีการตกแต่งสไตล์นอร์ดิก อีกทั้งยังมีความสวยงามของธรรมชาติเป็นจุดขาย แล้วเราจะมาพูดคุยกันถึงจุดเริ่มต้นของคาเฟ่แห่งนี้กันนะครับ คาเฟ่แห่งนี้มีชื่อว่าร้านบรรยากาศดี ตั้งอยู่ที่ 373 หมู่ 2 ตำบลคุลุ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ข้างในคาเฟ่มีโต๊ะตัวเล็กกับเก้าอี้ที่นั่งไม่มากไม่น้อยกำลังลงตัว มีการตกแต่งที่ดูแปลกตาและสวยงามพอสมควร ระหว่างรอสัมภาษณ์เจ้าของคาเฟ่แห่งนี้ พวกเราได้ถือโอกาสในการชิมอาหารของคาเฟ่แห่งนี้ดู ชามีรสชาติเข้มข้นอร่อย ราคาอาหารเหมาะสมกับปริมาณ รสชาติดี พอทานอาหารเสร็จ พวกเราได้เดินเที่ยวบริเวณหลังร้าน ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของคาเฟ่แห่งนี้ เพราะมีการจัดเตรียมสถานที่ไว้ถ่ายรูป นั่งทำงาน หรือนอนพักชิลๆได้ตามสะดวก บรรยากาศติดกับทุ่งนาเป็นธรรมชาติมาก และแล้วก็ถึงเวลาในการสัมภาษณ์เจ้าของคาเฟ่แห่งนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อพี่แอมค่ะ เป็นเจ้าของร้านบรรยากาศดีค่ะ
แล้วจุดเริ่มต้นของร้านบรรยากาศดีนี่คือยังไงครับ
พี่ชอบเที่ยวคาเฟ่เมื่อก่อนนะเนาะเวลาวันหยุดหรือว่างอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบไปตามคาเฟ่นู่นนี่นั่นแล้วแบบก็เห็นอ่ะเราก็เลยแบบว่า เออมันน่ารักมันชิลมันแบบ เลยอยากมีอ่ะอยากได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ที่มาของชื่อร้านบรรยากาศดีคือยังไงครับ
นึกถึงตอนเป็นเด็ก แบบชอบเล่นตรงเนี้ยเมื่อก่อนตรงเนี้ยมันจะเป็นทุ่งนาโล่งๆกว้างๆแล้วแบบ วิ่งเล่นนอนเล่นอะไรเงี้ยเวลาเรานั่งแล้วมันรู้สึกสบายแล้วก็แบบ เออทำไมมันนั่งตรงไหนมันก็ดีนั่งตรงไหนมันก็อากาศดีบรรยากาศหันไปตรงไหนมันก็ดีอะไรเงี้ย
แล้วจุดเด่นของร้านมีอะไรบ้างครับ
จุดเด่นของร้านอาหารอร่อย เครื่องดื่มเมนูหลากหลายขนม อ่ะฮะอร่อย
อ่าครับผม
เป็นแล้วก็อาหารจะเป็นสูตรของคุณแม่
อืม
อ่าฮะเครื่องดื่มก็ พี่ก็มิกเพิ่มเติมไปเรียนมาด้วยขนมอะไรเงี้ย
อ๋อครับผม
ให้หน้าตาแบบน่ารักน่ารักแล้วก็อร่อยด้วยอะไรเงี้ย
อร่อยจริงครับอร่อยจริงครับเทสมาแล้ว
อร่อยนาน
ครับมีอะไรอยากจะฝากร้านอะไรพวกนี้ไหมครับ
อยากฝากร้านนะคะก็คือ ทุกอย่างทำด้วยความตั้งใจ น้ำตาจะไหล คือแบบมันตั้งใจทำถามว่าได้อะไรไหมตอบโจทย์ไหม มันก็อยู่ในตัวอำเภอเนาะมันก็ช่วยแบบ เหมือนเป็น รองรับ แขกบ้านแขกเมืองเนาะที่ไปมาแล้วก็รู้สึกแบบเออดีใจ
อ๋อครับผม
คาเฟ่แห่งนี้สร้างมาจากความรักและความรู้สึกของคุณแอม เป็นคาเฟ่ที่รอต้อนรับแขกทุกคนที่อยากจะมาพักผ่อนให้หายจากความเครียด ได้ใช้เวลากับธรรมชาติมากขึ้นสำหรับใครที่อยากจะมาทานของอร่อยๆและพักกายพักใจกับธรรมชาติ เรามั่นใจเลยว่าคาเฟ่บรรยากาศดีเป็นหมุดหมายหนึ่งที่คุณจะบันทึกเอาไว้ใน list ประจำตัวของคุณได้เลย
สบายดีหรือเปล่า เพื่อนเราไปถึงไหน อาจเจอพบเพื่อนใหม่ ถูกใจเหมือนในฝัน เพราะเวลา ที่พาเราพบกัน แล้วเวลา